ครับ สวัสดีครับ พบกับเราครับ ช่องน้อยหน่าแฟมิลี่ครับ ครับ มื้อนี้พ่อลือเก้ามือครับ พาออกมาก่อนครับผม มื้อนี้เพราะว่าพ่อลือได้ซ่อมโรงช้างครับ ขยายโรงช้างครับ เอารถเอาช้างมาเฮ็ดครับ จำเป็นต้องเอาออกมาครับผม เดี๋ยวอีกจักหน่อยครับ เดี๋ยวเข้าไปครับ รอรถดินมาลงครับ รอรถดินมาลงแล้วจั่งสิเอาเข้าไปครับ พามาให้พ่อได้แม่เพิ่นได้ถูต้นไม้ต้นหยังไปซั่นครับ ถูต้นไม้พอมีแฮง ถูต้นไม้ต้นไหล เพราะว่าออกมาข้างนอกนี่ยังบ่นอนครับ ยังไม่นอนนะครับ เพราะว่าไม่กล้านอน งัวนำ ทั้งงัวทั้งช้างเพิ่นครับอยู่นี่ครับ วัว ฝีมือใส่งัวนะครับ ถือว่าเอาออกมาก็ง่ายอยู่ครับ แม่น้อยหน่าครับผม พาลูกออกมาง่ายครับ เดี๋ยวรอรถดินมาก่อนครับ พ่อลือจั่งสิเอาเข้าไปครับ ได้รถดินมาก่อน เพราะว่าให้จบมื้อเดียวเลยครับ เฮาจั่งบ่ได้เอาออกอีกครับผม ถือว่าให้ได้จบมื้อเดียวเลย ถือว่าส่ำช้างป่าแล้วครับ เปรียบเสมือนช้างป่าเลยนะครับ ประสบการณ์ล้วนๆ นะครับ โอ้นครับ เดี๋ยวรอกินหญ้านำแม่หน่อย คุณแม่หน่อยกำลังเอาหญ้ามา เบิ่งครับ ประสบการณ์เนี่ย เรียนรู้เด้อครับคุณ เห็นบ่คุณ อึด อึด ดันต้นไม้แล้ว ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับ จากแม่นะครับ ไปไป พาลูกไปกินหญ้าเด้อ ไป ไปไป ไปกินหญ้าคุณ อึ๊บ กินหญ้าก็ต้องหันหน้ามาทางงัวครับ ป้องกันครับ ย่าน เอ้า แม่น้อยคือบ่ปาดออก เอ้ย อิหยัง <laughs> ว้า ได้เล่นดีใจครับ ดีใจขนาดเลย ตื่นงัวแม่น้อย เอางัวออกไปทางใหม่แหน่เด้อ เอา พูนเอาไปทางพูน พูนแม่เขา แม่งัว แม่งัวนี่ก็บ่ย้านเด้ สิญาดแต่หญ้าแม่กินอยู่บ่เซา ยังไงลูกฮะ ได้ออกมาข้างนอก บรรยากาศเป็นยังไง โล่งโจ้งเด้อมื้อนี้ โล่งโจ้ง โล่งโจ้ง สะดือแห้งแล้วล่ะครับผม ถือว่าใกล้หายแล้วสะดือ กำลังไล่หนองออกครับ แต่ว่าก็มีบวมนิดหน่อยครับ มาหยัง มาเล่นกับพ่อติฮะ นั่น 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 เล่นเด้อครับ บัดนั้นนี่ครับ ครับ นั่น มึงขา เหยียบ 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 เจ็บได้ เจ็บได้ โอ้ย ตาย ไป ไป เอ้ย <laughs> สู้ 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 เอ้ย เพดานดำ เฮ้ย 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 สู้ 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 เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ได้ออกข้างนอกมั้งครับ เล่นอย่างคักเลยครับ หยอกคนเลย เล่นอย่างคักเลย เฮ้ย เฮ้ย บ่มีหมู่หยอกบ่ลูก หึ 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 โอ้ย หงายหลัง <laughs> เมือง โอ้ย <laughs> เหยียบตีนพ่อ เฮ้ย เฮ้ย มึงหูผึ่งใส่ครับ เฮ้ย มาอีกทำไม มาอีกทำไม ถอยตั้งหลักแล้ว ฮึด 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 เฮ้ย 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 มา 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 เฮ้ย เฮ้ย นี่ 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 มาเลย มาเลย นักเลงนะครับ มาพี่ มาพี่ นักเลงน้อยเอ้ย เอาที่นอนมาก็บ่นอนนะครับ ต้องรอเขาไปนอนในคอกครับ เพชร จ้าเอ้ย มาพี่ลูก มา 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 กินบ่เป็นอย่าไปซ่าวหลายนำแม่นะ จอมแข็งแกร่งครับ จอมแข็งแกร่งครับ ลูกชายแม่น้อยหน่านี่ จอมแข็งแกร่งกลิ้งกลิ้ง ตาสิหลับแล้วครับ แต่ว่าบ่กล้าหลับครับผม เพราะว่าข้างนอกครับ 9 มื้อครับ ออกมาท้องโลกกว้างครับ ก็เลยบ่กล้าหลับเลยนี่ ปกตินอนแล้วครับ อยู่ข้างใน โอ้ย ได้ยินเขาฮ้องก็บ่ตกตื่นตกใจหยังเลย เป็นบางตัวนี่หูสั้นแล้วครับ พึ่งวึ่งแล้วครับ ได้ยินเสียงหมู่ฮ้อง ผมไม่สนครับ ผมจะเล่นสนุกอย่างเดียว ยัง เอ้ย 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 มาเร็ว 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 อย่าไปเข้าแต่ทางเขาบ่ให้เข้าหลาย เขาก็หนหวย เอาหงุดหงิดได้ลูกมาเร็ว เออ นั่นล่ะนม บ่กินนี่ วนไปวนมา แม่อยากให้กินนม แต่ว่าลูกบ่อยากกินครับ ลูกอยากเล่นครับ เบิ่งขาที่ห้าเพิ่นผู้ใด ตึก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 โลด เฮ้ย เอาแล้ว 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 แม่กับลูก เอ้า เล่นหยังกันเนาะ เอ๊บ บ่กิน เอ๊ะ มึงกินก็เฮ็ดเขาแฮง เดี๋ยวเขาก็ตีเอาอีก แต่มึงครับ สินอนบ่ครับ พ่อลือก็รอรถดินครับ รอรถดินมาลงก่อนถึงจะเข้าได้ครับ คอกครับ เดี๋ยวนี้ก็พ่อละไทยก็ยังเฮ็ดคอกให้อยู่ครับผม ยังเจียเหล็กเจียหยังให้ครับผม แต่งคอกให้เรียบๆ ครับ นี่แหละครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรก เดี๋ยวพ่อลือก็สิพาออกมาเรื่อยๆ ครับ ต่อไปถ้าสะดือแห้งพ่อลือก็สิพาย่างได้ครับผม คล่องคอย่างปอละทีนี้ อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ออกมาก็บ่ยากครับผม พ่อลือก็บ่ได้ขี่ครับ จูงพาเอิ้นมา แม่มาก็ตามแม่มาเลยครับ แต่ว่าเวลาย่างออกกำลังกาย ถ้าสิย่างยากครับ เพราะว่าลูกเพิ่นขวางหน้าไว้ครับผม แต่เบิ่งครับ กินนมแล้วสิหลับบ่นี่
ฮะ
กินนมแล้วเป็นจั่งใดสิหลับบ่ ย้านบ่หลับละหลาย
ไผนะ แต่ปล่อยกับบ่เนี่ยมึง
<laughs> ยอกินจน <laughs> ขาหลัง
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เทปูนโอบเลย
ออกมาบ่ตื่นบ่ท้วงหยังครับผม ถือว่าดีครับ
ฮะ
เออ ปูนครับ มีช้างย่างมาครับ ปูน ยังบ่ตื่นเลยครับ ช้างงาใหญ่ ย่างผ่าน มึงกินนมแล้วข้างหนึ่งครับ มึงสิกินอีกบ่ข้างหนึ่งครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปออกจากคอกมื้อแรกครับ มาอยู่ถือว่าป่าครับ แต่ว่าบ่ป่าครับ ถ้าปกติแล้ว ถ้าเพิ่นบ่เกรดกับหม่องนี้นะ เป็นป่าครับผม ก็สิได้ โอ้ สบายครับผม ครับ หม่องเพิ่นเคยอยู่ครับ นี่ครับ ต้นลูกพลอยกับแม่น้อยนาอยู่แต่ก่อนนี่ครับ นี่ ต้นนี้แหละครับ หม่องเพิ่นเคยเล่นเคยขี่เคยปีนหลังกันกับต้นนี้แหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ป่าเบิดครับ แปนแล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ พ่อลือขอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทุกๆ คะแนนครับผม ขอบคุณแม่ๆ ครับผม
ได้
ขอบคุณแม่ๆ ครับ ขอบคุณทุกๆ คะแนน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับผม ที่มอบให้กับครอบครัวแม่น้อยหน่า น้องเพชรจ้าครับผม พ่อลือขอขอบคุณครับ อย่าลืมครับ ซอยกดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ครับผม ครับ สวัสดีครับ